ผัดกระเพราจ้าเพื่อนๆจ๋าเนาะ ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ กะเพราหมูสับจ้ะ ผัดกระเพราจ้าเพื่อนๆจ๋าเนาะ ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ กะเพราหมูสับจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดา Channel อ่า ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกทุกท่านนะจ๊ะที่ช่วยสนับสนุนช่องมุกดา Channel นะคะ ตอนนี้ช่องมุกดา Channel ก็สามารถ อ่าเลี้ยงวัวน้อยได้แล้วนะจ๊ะคะ ก็ฝากพี่ๆหาหญ้าหาน้ำให้วัวน้อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า จ้ะไม่ต้องพูดเนาะไม่ต้องพูดมาก <laughs> หิวข้าวหิวข้าวจ้ะหิวข้าวจ้ะนะคะ ก็มีเมนูกระเพรานะคะ กระเพราไข่ดาวนะจ๊ะราดข้าวนะคะมา มากินกับพี่กับน้องเนาะกับพี่ๆทุกทุกท่านนะคะจ้าจ้าจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้า มาจ้ามาจ้ามาจ้า มาจ้ากินข้าวกินข้าวจ้ากินข้าวกะเพรากระเพราหมูสับนะจ๊ะกะเพราหมูสับไข่ดาวหิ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 ว กินข้าวกินข้าวจ้ะ อืมน้องจ๋า เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งเนาะที่ เป็นอาหาร ยอดฮิตเนาะ หนูอยากได้โต๊ะที่ มันสูงกว่านี้ไหม เอาไว้อัดคลิปมันจะได้ง่ายเนาะหนูเป็นคนตัวสูงค่ะ หนูสูงร้อยเจ็ดสิบเนาะคันนี้ ก็จะหาโต๊ะทำแบบมานั่งอัดคลิปอะไรเงี้ยยากเนาะตัวเองตัวสูงเก้าอี้โต๊ะอะไรเงี้ยมันจะมีตัวเล็กๆตัวเตี้ยๆ ขออนุญาตถือนี้ได้เป็นน้องจ้า ไม่เห็นอาหารจ้ะเดี๋ยวน้องพยายามหา ต่อจากนี้ก็จะพยายามหา หาอุปกรณ์ในการทำคลิปเนาะให้มันให้มันดีขึ้นค่ะเนาะปรับปรุงไปเรื่อยๆจ้ะ อันนี้อ่าหนูรู้สึกว่าอ่าโต๊ะนี้มันมันมันเตี้ย ถ้าหนูเอาเก้าอี้ขึ้นนะคะ ถ้าหนูเอาเอาเอากล้องขึ้นสูงปั๊บมันก็ไม่เห็นอาหารอย่างเงี้ยจ้ะ อืมอร่อย ทำเองกินเองอร่อยเองจ้ะ อืม อืม ร้อน ทำเสร็จก็มานั่งกินเลยเนาะ ทานข้าวเด้อจ้ะทานข้าวเด้อจ้ะ ไข่ดาวแบบ ไม่ค่อยสุกเนาะ <laughs> กินจริงเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> กินจริงถ่ายจริงนะจ๊ะ ยูทูบเบอร์บ้านนอกเนาะหนูน่ะ กินอยู่ง่ายๆจ้ะ วิถีชีวิตเนาะ การกินกันอยู่ง่ายๆจ้ะ หนูเชื่อว่าเมนูนี้น่ะ เป็นเมนูในใจของใครเป็นเมนูในใจนะจ๊ะ เมนูยอดฮิต เดี๋ยวหนูจะปรับปรุงนะคะ แบบเรื่องอุปกรณ์ในการถ่ายทำเนาะหนูอยากได้ อยากได้โต๊ะที่มันสูงกว่านี้จ้ะที่แบบ ต้องไปหาเนาะไปหา อันนี้มองไม่เห็นต้องอยากได้สูงกว่านี้นิดนึงประมาณนี้จ้ะ ประมาณนี้ จะหมดแล้วเด้อพี่น้องจ๋ากินจริงเด้อ อร่อยจ้าหมดจานนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ อ่าอย่าลืมกดไลค์นะคะถ้าถูกใจก็กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องมุกดาชาแนลด้วยนะคะ ค่ะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลัง กำลังสร้างเนาะหนูก็กำลังสร้างค่ะเพิ่งผ่านขั้นแรกนะคะเพิ่งผ่านการสอบเข้าโรงเรียนเนาะเพิ่งผ่านจาก ก็ต้องเดินหน้าต่อไปค่ะพัฒนาตัวเองพัฒนาช่องให้มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนช่องมุกดาชาแนลค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า